แต่จริงๆกรณีของไทยนายกรัฐมนตรีโชคดีที่มีรัฐมนตรีคลังซึ่งรู้เรื่องเรื่องนี้จริง ๆ แล้วก็สามารถวางวางแผนอย่างมีการลงรายละเอียดว่าจะต้องไปเอาใจทรัมป์อย่างไรในแบบที่จะต้องเปิดเปิดอุตสาหกรรมด้านใดให้สหรัฐอเมริกาพอใจ ให้ตัวแทนในการเจรจาการค้าของทางกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐหรือ Chamber of Commerce หรือ ยู เอส Trade Representative พอใจ ผมคิดว่ารายละเอียดที่คุณพิชัยชุณหวชิระ และและคุณพิชัยนริพพันธ์เนี่ย เดินหน้าผลักดันเนี่ย ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ทรัมป์น่าจะพอใจ แต่ว่า เอาจริง ๆ มันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยว คือเขาจะช่วยไม่ช่วยเรา มันไม่เกี่ยว คือทรัมป์เป็นคน unilateral เขาไม่ได้แคร์ว่าเราจะเปิดตลาดให้กับเขาหรือไม่ เพราะฉะนั้น อย่าไปอย่าไปในมุมหนึ่งคือคืออย่าไปอย่าไป อย่าไปไปขยี้ประเด็นนี้จนจนไม่มีที่สิ้นสุด ผมเข้าใจว่าสื่อไทยก็ขยี้ประเด็นนี้กันเยอะว่ารัฐบาลไทยต้องทำอย่างไร หรือไม่ต้องทำอย่างไร อย่าไปโฟกัสกับจุดนั้นมาก นะฮะคือคนอย่างทรัมป์เป็นคนเอาแต่ใจตนเอง คนเอาคนที่เอาแต่ใจตนเองซึ่งเป็นมนุษย์โบราณเนี่ย เขาไม่สนหรอกว่าคนอื่นทำอะไร เขาสนว่าเขารู้สึกอย่างไรณเวลานั้น เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะยกให้เขาก็ยกให้ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าที่ที่เราเนี่ยถูกกดดันให้ ให้ liberate บาง sector แล้วก็ลด non tariff barrier แล้วก็ลดภาษีด้วยบ้าง ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสในการที่จะเราจะทำให้การค้าระหว่างไทยและสหรัฐเสรียิ่งขึ้น ผมเสริมยิ่งไปกว่านั้น มันเปรียบเสมือนการเจรจา FTA โดยปริยาย เสร็จแล้วเราก็จะสามารถให้ most favored nation status เช่นนี้เนี่ยที่เรากำลังให้กับ major non NATO ally ที่เราไม่ได้เป็น non NATO ally นี่นะฮะ เราสามารถให้สิ่งนี้ให้กับประเทศอื่นด้วย แปลความว่าอย่างไร แปลความว่าผมมองว่าการค้าเสรีเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าจะต้องปิดบาง sector ไว้นะฮะ คุณจะไม่ liberate sector การเงินหรือการเกษตรโอเค แต่ว่าที่เหลืออะไรซึ่งมันเป็น non tariff barrier บ้าๆบอๆเสียเวลาเนี่ยหรือภาษีเล็กน้อยก็กำจัดได้ เราสามารถทำแบบ unilateral เอื้อให้มีการค้าเสรียิ่งขึ้นกับบังกลาเทศก็ได้ กับชิลีก็ได้ เรามีข้อตกลงกับชิลีแล้วมั้ง เรามีข้อตกลงการค้าเสรีกับประเทศใดบ้างเดี๋ยวผมสรุปขึ้นมานิดนึงแต่ประเด็นผมกำลังจะบอกว่าประเทศไหน ซึ่งเราไม่ได้มีการค้าเสรีอะไรด้วยอย่างจริงๆอ่ะเราสามารถเอาโมเดลอเมริกามาใช้แล้ว unilaterally liberalize trade ได้ ในแบบกำลังดีนะฮะอ่าไม่ใช่เปิดหมด ส่วนในระดับทรัมป์ผมคิดว่าเขาไปเรื่องอื่นแล้วจริงๆ ผมพูดตามตรงเขาไปเรื่องอื่นแล้ว คือเราเราเหมือนกับว่าเราเราใช้โอกาสนี้ในการเขาเรียกว่าลด red tape ในการค้าขาย ที่คุณทักษิณพูด แล้วก็ที่รัฐมนตรีพิชัยชุณหวชิระพูดทั้งคู่พูดเนี่ย ถ้าคุณดึงเรื่องการเมืองทิ้งไปนิดนึงนะ มันเป็นจังหวะที่ดีในการที่จะ eliminate non-tariff barriers red tape นะผมเข้าใจว่าสื่อไทยบางทีเชิญแขกรับเชิญไปรวมทั้งที่ผมไปคมชัดลึกมาเนี่ยบันทึกเทปทิ้งไว้อะมันเหมือนกับว่าเขาจะเอา sound bite อะแต่ว่า ผมคิดว่าสาระของเรื่องถ้าพูดตามตรง มันไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นการเมืองอะไรนักหนา มันเกี่ยวกับการ eliminate red tape non-tariff barrier ซึ่งเป็นโอกาสทอง ส่วนทรัมป์จะโมโหไม่โมโหจะจะเป็นอะไรจะสติแตกหรือจะเปลี่ยนใจหรือไม่เปลี่ยนเขาเขาไปประเด็นอื่นละ ตอนนี้เขาไประงับการเนรเทศคน เขาไประงับการเนรเทศคนซึ่งอยู่แล้วก็ทำงาน เป็นพนักงานทำความสะอาดในโรงแรมหรือ เก็บผักในสวนฟาร์มอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอยู่ต่อไปได้ทรัมป์เขาขยับและเขา pivot ตลอดเวลา แต่ว่าที่สำคัญคือไทยต้องไม่ตีกันเองมากเรื่องนี้ เพราะว่ามองในมุมนึงเนี่ย มันค่อยๆคลี่คลายแล้วนะฮะประเทศไทยมีข้อตกลงการค้าเสรีกับประเทศใดบ้าง สรุปให้ฟังนิดนึงเรามีข้อตกลงการค้าเสรีในระดับทวิภาคีนะฮะกับระดับภูมิภาคหลายประเทศ ระดับทวิภาคีแบบ bilateral เนี่ยเรามีข้อตกลง ซึ่งทำผ่านอาเซียนที่ทำกับจีน มีข้อตกลงจีนไทยนะข้อตกลงการค้าเสรี ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยว่าสินค้าของบางประเทศเข้ามาเยอะมาก ผมจะบอกว่าเอาจริงแล้วอ่ะ ถ้าคุณเป็นประเทศที่ unilaterally liberalize trade หรือ ทำจากส่วนกลางในการกำหนดออกไปเลยแบบเอกนิยมอ่ะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของรัฐบาลของประเทศเราอ่ะ แล้วเปิดการค้าเสรีในแบบที่เสรีจริงๆกับทุกประเทศทั่วโลกแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะกับการทำข้อตกลงการค้าเสรีกับ กับญี่ปุ่นกับจีนกับเปรูคือค่อยๆทำไปอ่ะ ถ้า flood ไทย market เลยโดยที่ liberalize ทีเดียวอ่ะเอาจริงๆอ่ะมันจะมีจุด equilibrium ซึ่ง มีการกระจายพื้นที่ในตลาดให้กับสินค้าที่มาจากทั่วโลกรวมทั้งในไทยแต่แน่นอนมันก็มีความกลัวว่าสินค้าในไทยจะแข่งไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นเช่นนั้นเมื่อไหร่มันก็จะไม่ใช่จีนจะได้เปรียบบังเอิญเราเราไปทำกับจีนผ่านอาเซียนแล้วเราทำกับจีนด้วยตัวจีนเองด้วยมันมีทั้งระดับ ระดับแบบ bilateral สำหรับสินค้าบางรายการด้วยแต่ว่าจีนเขาเข้าไทยผ่านอาเซียน เรามี JTEPA ที่ทำกับญี่ปุ่นเรามี FTA ซึ่งมีชื่อว่า TAFTA ซึ่งทำทำกับออสเตรเลีย เรามี FTA ซึ่งทำกับญี่ปุ่นซึ่ง ทำกับญี่ปุ่น ทำกับออสเตรเลียทำกับนิวซีแลนด์นะฮะ ที เอ็น ซี FTA อินเดียก็มีเปรูก็มีชิลีก็มีฮ่องกงต่างหากแล้วก็มี เสร็จแล้วก็มีระดับ อาเซียนระดับ ระดับอาเซียนบวกเกาหลีใต้ไออาเซียนบวกนู่นบวกนี่เนี่ยคือเหตุผลที่ไปมาตลาดไทยมันเปิดอาซ่า เมื่อตลาดไทยเปิดอาซ่าเนี่ยในที่สุดเนี่ยเราก็รับสินค้ามาหมดจากหลายประเทศแต่ในเมื่อเราไม่มีข้อตกลงการค้าเสรีกับสหรัฐเนี่ย เอาจริงๆอ่ะผมจะบอกว่าตามเนื้อผ้าที่เราทำอ่ะ เราไปเอื้อเป็นพิเศษให้กับประเทศย่านย่านเอเชีย และในอาเซียน แต่เราดันไม่เอื้อให้กับ สหรัฐ แต่เราไปเอื้อให้ชิลีกับเปรู กับอินเดีย เพราะว่าเราไปทำ FTA FTA กับสหรัฐพอจะทำทีไรอ่ะมันมันจะมีข่าวเยอะมาก ทั้งทั้งที่สิ่งที่อเมริกาเจอจากไทยอ่ะ ก็ไม่ได้แฟร์นัก เพราะว่าเราไปทำ FTA เรียบร้อยแล้ว ถ้าถ้าจะใช้คอนเซปต์ most favored nation status จริงๆอ่ะซึ่งเป็นหลักการของ ดับเบิลยู ที โอ อ่ะ มันไม่ต้องทำ FTA เลยด้วยซ้ำมันคือลดทุกอย่างที่เป็นกำแพงซึ่งเรามีอยู่กับทุกประเทศพร้อมเลยทีเดียว คือถ้าคุณโตมากับการอ่านเดวิดริคาร์โดหรือคุณจะอ่านพอลครูกแมนหรือมอริสออฟเฟลหรือ คุณคุณจะ อ่านใครใด ๆ ก็ตามเนี่ยในเรื่องทฤษฎีการค้าเสรีอ่ะ มันจะกลับมาที่จุดที่ว่า unilateral liberalization ดีสุด โดยที่ไม่ต้องเอาไปใช้ในการต่อรอง แต่ว่าการทำ unilateral liberalization ของ trade เนี่ย ในทางการเมืองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยาก เพราะว่าคุณจะถูกกดดันจาก ผู้ซึ่งเป็นตัวแทนอุตสาหกรรมล็อบบี้ของฝั่งฝั่งอุตสาหกรรมภายในประเทศให้ ให้ ให้ปกป้องบางตลาดไว้ แล้วก็ไม่ให้ไปยอมง่ายๆ ยกเว้นซะว่าได้บางสิ่งบางอย่างให้กับประเทศชาติจริง ๆ เพราะฉะนั้นก็ unilateral liberalization เลยไม่เกิด เราก็เลยวิ่งเจรจาทีละประเทศทีละประเทศ ซึ่งจริงๆ มันเสียเวลาหน่วยงานเหมือนกันนะฮะ คือถ้ามองในมุมภาพใหญ่แบบที่จะปลดแอกให้เศรษฐกิจนั้นไม่ได้รับการแทรกแซงโดยหน่วยงานรัฐเลย ก็คือก็คือลดทุกกำแพงเลย เสร็จแล้วหน่วยงานรัฐของไทยก็จะมีบทบาทน้อยลง ไม่ว่าจะเป็นศุลกากร ไม่ว่าจะเป็นพาณิชย์ แต่ถ้าทำอย่างนั้นข้าราชการแล้วก็นักการเมืองก็อาจจะไม่มีงานทำ คือถ้ามีแค่ private economy ที่เทรดโดยที่หน่วยงานรัฐไม่เข้ามายุ่ง ไม่เข้ามาแทรกแซง ไม่เข้ามาห้าม ไม่ไม่เข้ามาเอื้อ ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยหน่วยงานรัฐลดขนาดไปเลย นี่คิดแบบมัสนะ คืออย่างอีลอนมัสเนี่ยเขาคิดในมุมเรื่องพวกนี้มันไม่ได้ผิด ที่เขาผิดคือเขาเข้าไปไล่คนออกอย่างเลือดเย็น ทั้งทั้งที่ไม่ใช่ประเทศเขาด้วยซ้ำไปนะฮะ แต่ต่อให้เป็นประเทศเขาเขาจะไปไล่เจ้าหน้าที่ข้าราชการออกเนี่ย วันละเป็นสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยโดยที่ ตัวเองเป็นอภิมหาเศรษฐีมีงานทำมีเงินแสนล้านเนี่ย มันอุบาทว์นะฮะ นอนกลับมานอนกระดิกเท้าที่บริษัทตนเองร่ำรวยในขณะที่เจ้าหน้าที่ข้าราชการในสหรัฐโดนไล่ออกเดือนละเป็นแสนอะไรเงี้ยมันน่าเกลียด แต่คอนเซปต์ในการที่จะลดขนาดรัฐ และปล่อยให้ private sector economy มัน run แล้วมี free trade เนี่ย อีลอนมัสพูดประเด็นนี้ไม่ได้ผิด แต่ที่ผิดคือไปเลือดเย็นกับเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วไปยุ่งกับเรื่องไม่เข้าเรื่องนะฮะ ตัวเองเป็นนักธุรกิจทำธุรกิจอยู่มีผลประโยชน์ทับซ้อนเยอะแยะ แต่เอาจริงๆอ่ะถ้าปล่อยให้ private economy มันมัน run แล้วแล้วมีการแข่งขันสูงนะ คือหน่วยงานรัฐกำกับดูแลมีการแข่งขันสูงไม่มีการผูกขาดอย่างเงี้ยมัน work รวมทั้ง free trade ด้วย ตอนนี้ไทยอยู่ระหว่างการเจรจาข้อตกลงการค้าเสรีกับตุรกีกับปากีสถาน กับศรีลังกา แล้วก็มีข้อตกลง EFTA กับกลุ่มประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ ไอซ์แลนด์ แล้วก็ลิกเทนสไตน์ทรัมป์ไม่ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้ แล้วก็ไม่ได้สนใจที่จะแคร์ หาเรื่องบูลลี่ประเทศอื่นเพื่อความสุขของตนเองอย่างเดียวเพื่อความซาดิสนะแล้วพอถึงเวลาจีนตอบโต้แล้วคนอเมริกันเดือดร้อนทรัมป์ก็ไม่เสียหาย เพราะว่าทรัมป์ไม่ได้เดือดร้อนเมื่อประเทศชาติเสียหาย คนซึ่งปกติมาจากการเลือกตั้งเนี่ยหรือแม้กระทั่งต่อให้ไม่มาจากการเลือกตั้งนะประเทศชาติเสียหายเขาก็เดือดร้อน ถ้าคุณดูมาตรฐานโดยทั่วไปแต่ทรัมป์ไม่เดือดร้อน ตุรกีของไทยอยู่ระหว่างการเจรจา ปากีสถานอยู่ระหว่างการเจรจาศรีลังกาอยู่ระหว่างการเจรจา นอกเหนือไปจากนั้นนะครับ เอาแค่นั้นก่อน EFTA EFTA น่าสนใจนอร์เวย์ไอซ์แลนด์กับลิกเทนสไตน์ผมอยากจะสรุปในภาพรวมว่ามันมีวิธีการทำข่าวที่สร้างความเห็นอกเห็นใจให้กับตัวทรัมป์คือแล้วแล้วจริง ๆ แล้วอ่ะมันเหมือนกับว่าการทำข่าวในแบบนั้นเนี่ยมัน work สำหรับผมในกรณีที่เปิดโอกาสให้คนไทยเนี่ยเข้าใจและเห็นอกเห็นใจคนอเมริกัน ว่าทำไมต้องการนโยบายนี้ แต่ในกรณีนี้คนอเมริกันไม่ได้ต้องการนโยบายนี้ มันเป็นสิ่งที่ตัวประธานาธิบดีและก็ที่ปรึกษาหนึ่งตัวหนึ่งคนต้องการ ผมไม่ได้เวอร์ ไม่มีใครในคณะรัฐมนตรีหรือพรรคต้องการสิ่งนี้ เขาแค่กลัวทรัมป์เขาเลยไม่ด่าอย่างผม แต่ถ้าคุย off the record ปิดไมโครโฟน ด่าอย่างผมทุกคนไม่มีเว้น รวมทั้งพลเมืองที่เลือกทรัมป์รวมทั้งอินฟลูเอนเซอร์ฝั่ง conservative เพราะเมื่อเมื่อมันเป็นเช่นนี้ ผมคิดว่าไอ้วาทกรรมซึ่งต้องไม่มี ก็คือเหมือนกับว่าเออถ้ามองในมุมของคนอเมริกัน ถ้ามองในมุมของคนอเมริกันเนี่ยงานเนี้ยภาษีเนี้ยยิ่งแย่ แย่กว่าผลกระทบที่มีต่อคนไทยอีกนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าต้องเคลียร์ในประเด็นนี้จะได้เข้าใจในภาพรวมได้